เมื่อพูดถึงการทำงานเกี่ยวกับเช็ครับกันไปแล้ว คราวนี้เรามาพูดถึงเช็คจ่ายกันบ้างนะคะ ให้ทุกท่านเข้าที่การเงิน ธนาคาร ข้อ 5 ทะเบียนเช็คจ่าย เช็คทุกใบที่เรากรอกไว้ที่หน้าจอจ่ายชำระหนี้ หรือหน้าจอบันทึกค่าใช้จ่าย เมื่อมีการบันทึกเป็นเช็คจ่ายไว้ โปรแกรมก็จะแสดงในหน้าจอทะเบียนเช็คจ่ายให้ ยกตัวอย่างเลขที่เช็ค QP เบอร์ 4450011 วันที่เช็ค 30 เดือน 8 จำนวนเงินหน้าเช็ค 100,000 บาท ถูกจ่ายไปด้วย PS number 1 ยอดเงินตาม PS 124,655 มีการจ่ายเป็นเช็ค 100,000 บาท สถานะเช็คจะเป็นเช็คจ่ายค่ะ เมื่อคุณมีการผ่านเช็ค สถานะตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นเช็คผ่านให้ และวันที่ผ่านก็จะเป็นไปตามที่คุณกำหนดตอนที่ผ่านเช็ค แต่ปัจจุบันจะยึดตามวันที่ของเช็คไปก่อนนะคะ เรามาลองทำการผ่านเช็คกันค่ะ ให้เข้าที่หัวข้อการเงิน ธนาคาร ข้อ 4 ผ่านเช็คจ่ายค่ะ จากนั้นเลือกเช็คที่คุณต้องการจะผ่าน ในที่นี้เราจะเลือกเป็น QP 4450011 ยอดจำนวนเงิน 100,000 บาท ดับเบิลคลิก วันที่ผ่านให้ระบุตามจริงตาม statement เช่น เช็ควันที่ 30 เดือน 8 อาจจะผ่านเช็คในวันที่ 30 เดือน 8 เลย หรือหลังจากวันที่เช็คนั้นก็ได้ แต่จะเป็นวันที่ก่อนวันที่ของเช็คไม่ได้นะคะ ผิดหลักความเป็นจริง ในที่นี้วันที่ผ่านเราจะกำหนดเป็น 31 เดือน 8 ค่ะ กดตกลง มีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ด้านหน้า กดปุ่มทำงาน จากนั้นเรามาลองดูที่ทะเบียนเช็คจ่ายอีกครั้ง เพื่อดูว่าสถานะเช็คเปลี่ยนแปลงให้เป็นเช็คผ่านหรือยัง วันที่ผ่านก็คือวันที่ 31 ตามที่เราใส่ไว้ พร้อมกันนี้โปรแกรมก็จะบันทึกบัญชีในสมุดรายวันให้ คุณสามารถกดปุ่มสุดท้ายได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เลขที่ใบสำคัญคือเลขที่เช็ค โปรแกรมเดบิตเช็คจ่ายล่วงหน้า เครดิตเงินฝากกระแสรายวันออกไป การบันทึกบัญชีจะเป็นลักษณะนี้ทุกครั้ง แต่ถ้าหากคุณไม่ต้องการจะผ่านเช็คเองทุกครั้ง คุณสามารถให้โปรแกรมผ่านเช็คจ่ายให้คุณอัตโนมัติได้ด้วย โดยการไปกำหนดค่าที่หัวข้อเริ่มระบบ ข้อ 1 กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ ข้อ 6 ระบบการเงินและเงินฝากธนาคาร ข้อที่ 1 ผ่านเช็คจ่ายทันที ถ้าคุณติ๊กถูกไว้ โปรแกรมจะผ่านเช็คให้คุณทันที ทุกครั้งที่คุณมีการจ่ายเป็นเช็คออกไป แต่ข้อแม้ก็คือว่า วันที่ผ่านเช็ค โปรแกรมจะยึดตามวันที่ของเช็คเลย เช่น เช็ควันที่ 30 เดือน 8 ก็จะผ่านเช็คในวันที่ 30 เดือน 8 เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขได้ แต่ถ้าเป็นเช็ครับต้องผ่านเองทุกครั้งอยู่แล้วนะคะ